สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นำมารีวิวสินค้าก่อนส่งออกนะคะ เส้นนี้เป็นข้อมือนะคะสองบาท ทองไทยแท้ เก้าสิบหกจุดห้า ค่ะ ประทับตาจะอยู่ด้านบนนะคะ สวยเก๋ค่ะ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันนะ ช่วงนี้ทองแพงมากๆเลยค่ะ ใครมีทองก็ถือว่าโชคดีเนาะ สะสมกันไป เดี๋ยวหน่อยจะชั่งน้ำหนักให้ดูค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ได้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บาย